คันนี้ปี 14 ไมล์ 77,000 น้อยนะ บอกเลย ปกติ 77,000 เนี่ย ทั่วไปที่ใช้งานก็ 2 ปีก็ 70,000 แล้วค่ะ เอาตรงๆนะคะ อันนี้รถปี 14 ไมล์ 77,000 น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาที่สุดรถยนต์มือสองโตออโต้คาค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกค่ะโตโต้คาของเราเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคันสภาพเกรด A อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะ สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาและ YouTube โตออโต้คา Channel ค่ะ วันนี้นะคะเกดจะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับรถกระบะจากแบรนด์ Mitsubishi นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากนะคะ กับตัว MITSUBISHI Triton ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5G LX Plus ค่ะ Mega Cab นะคะ หรือว่าเป็นรูปแบบแคป 2 ประตูนั่นเอง รถปี 2014 นะคะ มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลย เรามาดูกันเลยนะคะชมด้านหน้าของเขาตัวกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นเส้นสายโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และมาพร้อมกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำค่ะคันนี้ถ้าเป็นราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ 600,000 กว่าประมาณ 634,000 นะคะแต่วันนี้ใครสนใจราคาพิเศษแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อกับตัวล้อนะคะสำหรับล้อเนี่ยล้อที่ได้จะเป็นล้อแม็กนะคะจากทาง Mitsubishi ค่ะ สภาพยางอันนี้ขอบ 16 สภาพยางเนี่ยยังสามารถขับขี่ได้อีกสักประมาณ 10,000 ถึง 20,000 โลนะคะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Mega Cab หรือว่าเป็นรูปแบบแคป2ประตูแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวแคปของเขาเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นี่ก็พยายามคำหาอยู่ เอ๊ะมีที่เปิดไหมมีที่เปิดไหมไม่มีนะ ตัวนี้ยังไม่สามารถเปิดตัวแคปได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยเพื่อความสะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงค่ะ มาดูกับด้านท้ายตัวกระบะกันบ้างนะคะ Mega Cab ก็ดีอย่างแหละในเรื่องของการที่ว่าได้พื้นที่ด้านหลังในเรื่องของการขนของบรรทุกของต่างๆค่ะ ตัวกระจกด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบไล่ฟ้านะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟเบรก1 3ที่จับนะคะน่ารักน่ารักเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้มาพร้อมกับกันชนหลังค่ะแม็กไลเนอร์นะคะตัวนี้ก็สภาพถือได้ว่ายังโอเคเลยนะ เพราะว่าหน้าแม็กถือได้ว่าผิวอาจจะมีร่องรอยของการผ่านการใช้งานบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่ามีรอยบากรอยขีดข่วนร่องลึกนะ ยังสามารถนำมาใช้งานต่อได้เลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านในตัวรถนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะ สภาพคือยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ เพดานก็ดูสะอาดนะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบายรองรับสรีระของคนนั่งได้แบบสบายๆค่ะ แล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะพวงมาลัยรูปแบบ 3 ก้านคันนี้ปี 14 ไมล์ 77,000 น้อยนะ บอกเลย ปกติ 77,000 เนี่ย ทั่วไปที่ใช้งานก็ 2 ปีก็ 70,000 แล้วค่ะ เอาตรงๆนะคะ อันนี้รถปี 14 ไมล์ 77,000 น้อยค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเอาเป็นแบบไว้ไปติดหน้าจอได้นะ หน้าจอ Android เพิ่มเติมได้เผื่ออยากจะแบบได้เป็นจออะไรแบบนี้ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็มีวิทยุเครื่องเล่นมีเดียด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่เชื่อมต่อกับ AUX USB ได้ มีช่องใส่แผ่น CD นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ ที่วางของเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้ 5 speed แล้วก็ที่วางแก้วต่างๆ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ ดูกับด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ อุ้ยเบาะใหญ่อะ เบาะใหญ่เป็นเบาะหนังด้วยสภาพสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่พิงหลังเป็นหนัง ไม่ได้เป็นหนังที่พิงหลังเนี่ยจะเป็นผ้าแต่ว่าเต็มแผ่นหลังนั่งสบายนะ เอาจริงข้างหลังอะแล้วก็รู้สึกว่าข้างในของตัว Mitsubishi เขากว้างอยู่นะ นั่งสบายเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับแอร์แบ็กนี่ฝั่งทางด้านคนขับแบบนี้นะคะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขามีติดข้างล่างมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าเดิมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปชมกับเครื่องยนต์แล้วก็ body ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็ body ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ แผ่นซับความร้อนต่างๆนะคะ body หลักเม็ดอาร์คนะคะ สังเกตได้เลยรูต่างๆ ยังกลมแบบนี้นะคะ คือเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ฝั่งทางด้านขวาของตัวรถก็จะมีเป็นตัวนี้เลยมอกนะคะ ยังคงอยู่สภาพสมบูรณ์เลย เครื่องยนต์ยังดูใหม่อยู่เลยค่ะตัวนี้ จุด mark จากโรงงานที่เป็นสีแดงแต้มก็ยังเห็นอยู่เลยนะ ตัวนี้เครื่องยนต์ไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะคะ 2,500 ซีซี มาพร้อมกับขุมพลัง 140 แรงม้าด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%ค่ะ เลือกการผ่อนนะคะ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนเลย และมีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ค่ะนานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะใครที่เป็นสาวก MITSUBISHI Triton อยู่แล้ว หรือว่ากำลังมองหารถกระบะรถใช้งาน ราคาเบาๆ ราคาจับต้องได้เป็นรถสวยคันสภาพเกรด A ภายนอกภายในพร้อมใช้งานแบบนี้ต้องคันนี้เลยกับตัว MITSUBISHI Triton 2.5 GLX Plus Mega Cab รถปี 2014 ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ